กราบนมัสการพระอาจารย์มหาศรีไพร กราบเรียนคุณพ่อดร.ดารันเตชะโสพลวณิชผอ.นกนภาพรรุ่งเรือง คุณน้ำวิทยากรแล้วก็พี่น้องจิตอาสาทุกท่านนะคะแล้วก็ผู้มีบุญทุกท่านค่ะ มูมูนะคะมูมู GTO รุ่นที่ 59 ต้นบุญคือแม่แพทพี่เกดแล้วก็โปยอดนะคะ ก็จะเล่าเหตุการณ์ก่อนนะคะก่อนที่มูมูจะมาเข้าอบรมหลักสูตร GTO ค่ะ ก็เคยเป็นผู้ป่วยคนหนึ่งค่ะเป็นผู้ป่วยแบบไหนนะคะก็เป็นผู้ป่วยที่ กินไม่ได้นอนไม่ได้อื้อไม่ออกแบบนี้ค่ะเป็นระบบท้องผูกระบบท้องผูกก็คือขั้นต่ำ15 วันนะคะที่ไม่เข้าห้องน้ำต่อเนื่องกันระยะเวลา12 ปีแล้วก็เป็นโรคที่นอนไม่หลับนอนไม่หลับหมายความว่าไม่ใช่ไปนอนที่พื้นและนอนไม่หลับนะคะจะต้องแบบนั่งเก้าอี้แล้วก็แบบถ้าหลับก็คือหลับนั่งเก้าอี้หลับนะคะแล้วถัดไปก็คือไม่เป็นประจำเดือนนะคะเป็นแบบนี้ค่ะ3อย่างเหล่านี้ค่ะคือเป็นระยะเวลา12 ปีแต่มันส่งผลกระทบทำลายจิตใจเรามากเพราะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นแต่ก่อนตอนนั้นไม่ได้รู้สาเหตุหรอกค่ะว่าทำไมถึงเราป่วยขนาดนี้เพราะว่าหนึ่งใช้ชีวิตแบบประมาทหมายความว่าก็คือตอนชีวิตวัยรุ่นนะคะตอนอายุ20 ต้นๆนะคะทำงานหักโหมมากทำงานหนักมากใช้ชีวิตแบบหาตังค์อย่างเดียวเพราะว่าคิดว่าจะต้องส่งเสียทั้งบ้านที่คิดว่าจะต้องส่งเสียย่าหรือว่าญาติพี่น้องทั้งหมดทุกคนคิดว่าแล้วมีแรงที่จะทำงานได้ก็ทำใช้ชีวิตก็คือ1ดื่มน้ำอัดลมขั้นต่ำต่อวัน 4.5 ลิตรต่อวัน เป็นระยะเวลานานมากเป็น10 ปีเช่นเดียวกันนะคะที่แบบเนี้ยทุกวันแล้วก็ไม่กินข้าวกินแต่ขนมปังกินแต่ขนมปังกินแต่ บะหมี่เหล่านี้ค่ะไม่เคยแตะข้าวเลยพอเหล่านี้ค่ะตอนโมมูอยู่ ประเทศไทยนะคะประมาณถึง26พอหลังจาก26อะค่ะก็เดินทางต่างประเทศใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะแต่ว่าด้วยความประมาทกินแบบนี้ทำแบบนี้ตลอดมันส่งผลให้กระทบเรา สุขภาพเราไม่ดีแต่พอสุขภาพไม่ดีค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่ามันทุกข์ทรมานมากพอมันทุกข์ทรมานมาก มันทำให้เรา มันส่งผลหนึ่งหน้าที่การงาน การงานเริ่มทำไม่ได้แล้วค่ะเริ่มทำไม่ได้หมายความว่าคือ อาทิตย์หนึ่ง7 วันค่ะจะต้องอยู่โรงพยาบาล5 วันขั้นต่ำเดินน้ำเกลือขั้นต่ำ13 กระปุกอยู่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา แบบนี้ค่ะตลอดระยะเวลา จนหมดหนทางแล้วก็เป็นเด็กวัดก็คือหลวงพ่อจะต้องเสียค่ารักษาพยาบาลให้เราหลวงพ่อใช้ ศาสตร์สมาธิ ศาสตร์ยาจีน ยาแพทย์แผนไทยแผนโบราณทุกอย่างทั้งหมด แต่ก็ไม่ดีขึ้นหลวงพ่อเป็นคนที่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหลวงพ่อใช้ยาต่างชาติหรือว่าใช้ยาพื้นบ้านเราทั้งหมดทุกอย่างแต่ก็รักษาไม่หาย แบบนี้ค่ะหมดเงินรักษากับค่าพยาบาลจนถึงขนาดรวมเบ็ดเสร็จประมาณน่าจะ2 ล้านกว่าบาทประมาณนี้นะคะที่รักษามูมู แล้วพอรักษาไม่เสร็จหลวงพ่อก็โทรหาแม่ว่าลูก รักษาไม่ได้แล้วนะพอรักษาไม่ได้ คือตอนนั้นไม่อยากให้แม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับแม่ กลัวมากที่จะแบบ แม่จะรู้ความที่เราป่วยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อยากให้หลวงพ่อบอกแต่ว่าหลวงพ่อก็บอกแต่พอหลังจากที่บอกแล้วเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า แม่ไม่เชื่อเรื่องที่หลวงพ่อรักษา ว่ารักษาทั้งสมาธิรักษาทั้งแพทย์แผนจีนแพทย์แผนไทยแพทย์แผนโบราณทั้งหมดแล้ว แม่ก็เลยเชื่อในรูปแบบของไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์คือตอนนั้นแม่รับเราไปที่ บุรีรัมย์ แล้วก็วิเชียรบุรีแล้วก็ขอนแก่นเหมารถครั้งละ 4,000 บาท ไปให้หมอนะคะ คือวันนี้น้ำตาไหลเพราะว่านึกถึงย้อนเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราทำร้ายตัวเองมากอะค่ะ ตอนนั้นนะ แล้วเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นด้วยความที่เราป่วยมากสติปัญญาหรือว่าความที่ เราป่วยจนไม่มีหัวสมองที่จะคิด เรื่องดีๆคิดหาแบบวิธีต่างๆไม่ได้แม่ใช้ไปหาไสยศาสตร์ แล้ว หมอ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น หมอคนนั้นนะคะ ฟาดมัว ว่าผีเข้าอ่ะบอกว่าอีนี่มันร้ายนัก คือฟาดเราอ่ะไม้ขนาดเนี้ยค่ะฟาดเรามาทั้งหลังบอกว่าเมื่อไหร่มึงจะออกออกไม่ออกออกไม่ออกแบบเนี้ยค่ะ แล้วตอนนั้นนะขออนุญาตพูดแบบไม่พอเลยนะบอกว่า กูไม่ได้เป็นอะไรคือตอนนั้นคือความรู้สึกอะเจ็บมากอะแต่ทุกคนก็เชื่อว่าผียังเข้าหมอคนนั้นก็ตีเราบอกว่าอีนี่มันร้ายนักก็ตีอีกอีนี่มันร้ายนักก็ตีอีกคือแบบเนี้ยคือตอนนั้นรู้สึกแบบเกลียดคนที่บ้านเราหมดเลยนะ เราก็รู้เอ๊ะจะทำยังไงทีนี้พอหลังจากบำบัดเสร็จปุ๊บอะ ก็ตัดสินใจเลยไม่อยู่กับแม่ละเพราะว่าได้มาอยู่กับแม่แค่3 เดือนกลับไปหาหลวงพ่อแต่การกลับไปหาครั้งนี้นะ ไม่กล้าคุยกับหลวงพ่อนะหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่หลวงพ่อนั่งรับแขกแบบนี้ค่ะไม่กล้ามีชีวิตอยู่เลย ไม่กล้าลาหลวงพ่อด้วยซ้ำแต่รูปหลวงพ่ออยู่ฝั่งนี้ค่ะ เดินไปกราบรูปหลวงพ่อฝั่งนี้ค่ะว่า ลูกจะไม่อยู่แล้วนะ ลูกไม่อยากอยู่แล้วเพราะว่ามันพ่อรักษาหมดแล้วแม่รักษาทุกอย่างหมดแล้วมีวัวก็ขายวัวมีทองก็ขายทองมีที่ก็ขายที่ขายทุกอย่างที่จะ รักษาให้เราดีขึ้นแต่เรารู้สึกว่าเราเป็นปัญหากับพ่อกับแม่เรารู้สึกว่าเราทำงานไม่ได้เรารู้สึกว่า ทุกอย่าง มันหยุดที่เราทั้งหมดก็เลยตัดสินใจว่าไม่อยู่ละตัดสินใจพอหลังจากตัดสินใจนะคะ มูมูนั่งรถจากโคราชนะคะมาซอย65มหาดไทย ซอย65มหาดไทยรามคำแหง ตัดสินใจกระโดดฆ่าตัวตายเลยค่ะ กระโดดลงมาปุ๊บเดชบุญไม่ได้เสียชีวิตนะคะ แต่ก็ยังไม่เลิกคิดนะคะ ตัดสินใจที่ไม่ ในเมื่อสะพานลอยไม่ตายก็คิดว่าอยู่ใต้สะพานลอยรอไฟแดงไฟเขียวหากไฟแดงรถยังไม่วิ่งรอไฟเขียวพอไฟเขียวปุ๊บตัดสินใจวิ่งเลยเพื่อยังไงรถก็เหยียบตายทันที สรุปสุดท้ายก็ไม่เสียชีวิตค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรที่ไม่เสียชีวิตทีนี้ก็ตัดสินใจกลับบ้านอีกรอบแต่ไม่ได้กลับไปที่แม่นะ กลับไปอยู่กับพี่สาวกลับไปอยู่กับพี่สาวแต่เหตุการณ์นั้น มันสมดังปรารถนาเราจริงๆต้องบอกอย่างนี้มันสมปรารถนาเราจริงๆเกิดเหตุการณ์คือ รถชนทันทีค่ะ รถคว่ำทันทีค่ะหัวนอกพื้นทันทีค่ะ เรารู้สึกเราดีใจเพราะว่าเราเห็นรถที่มาค่ะชนเราแบบเต็มๆจังๆเรารู้สึกดีใจว่าวันนี้ ความคิดที่ฉันกระโดดสะพานลอยกับไฟแดงค่ะ ฉันสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะมันชนเราเต็มเลยค่ะกระเด็นเลยเรารู้สึกทุกเรามีสติตอนนั้นนะ พอเสร็จปุ๊บอะค่ะ ก็หัวได้ยินเสียงที่พื้นนะคะเสียงกรอกเลย แต่ก็รู้สึกขึ้นถัดไปก็รู้สึกขึ้นมายังไม่เสียชีวิต ก็ยังตกใจนะคะว่าทำไมไม่เสียชีวิตแต่ตอนนั้นสภาพลูกตาค่ะไม่สามารถมองเห็นผู้คนเหล่านี้ได้ค่ะมีสีดำกับสีขาวภาพซ้อนกัน ก็คิดอยู่ในใจว่าทำไมถึงไม่เสียชีวิตเกิดอะไรขึ้นก็เลยตัดสินใจอะค่ะ ตรงที่พื้นดินนะคะตัดสินใจกำพระแม่ธรณีบอกว่า หากลูกไม่ได้เสียชีวิตจงบอกแสงสว่างให้ลูกด้วยเถิดลูกจะถวายชีวิตนี้แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็หยิบดินนั่นแหละค่ะก็มาใส่หัว ทีนี้พอเสร็จปุ๊บตอนนั้นนะคะที่อธิษฐานมันเป็นช่วงเวลาที่เร็วเสร็จปุ๊บอะค่ะพี่สาวก็พาไปโรงพยาบาล แล้วก็เพื่อจะติดต่อ โทรศัพท์ไม่เคยหยิบเลยนะคะแล้วก็เปิดโทรศัพท์มีไลน์คนหนึ่งที่เราไม่รู้จักเลยมาค่ะไลน์เฟซบุ๊กอะค่ะขึ้นมาแล้วเขาก็เขียนว่าเกิดมาไม่เสียชาติเกิดให้มันได้รู้จัก GTO ก็เลยคิดว่าถ้าไม่ตายจะต้องไป GTO แต่ยังไม่รู้จักนะคะว่า GTO คืออะไร ไม่ได้รู้จักเลยแล้วก็ไม่ได้ search หาไม่ได้เปิดหาใดๆทั้งสิ้นแต่เข้าไปถามคุณแม่แพทคนนั้นนะคะว่า GTO คืออะไรเขาก็ไม่ได้ตอบเขาบอกว่าเฉพาะผู้มีบุญขอเข้าได้ไหมเธอยังไม่มีบุญ แล้วยังคิดลบกับเขาด้วยนะคะว่าคืออะไร กูไม่มีบุญได้ยังไงในเมื่อกูเป็นเด็กวัดแต่ไม่ได้ไปโต้ตอบเขานะคิดอยู่ในใจเพราะว่าคิดว่าตัวเองเป็นเด็กวัดไม่มีบุญได้ยังไงแล้วอีก เขายังไม่ให้รหัสนะคะยังไม่ให้รหัส ทีนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะไปยังไงแค่ถามว่าอยู่ที่ไหนเท่านั้นเองค่ะ ว่าอยู่ที่ไหนบอกปากเกร็ดแล้ววันที่เท่าไหร่วันที่14กุมภาพันธ์ ถึงวันที่16กุมภาพันธ์ปีพ.ศ. 2561นะคะมูมูก็ตัดสินใจมาแต่ระหว่างการที่ตัดสินใจมาเกิดอะไรขึ้น เพราะตอนนั้นยังเกิดอุบัติเหตุยังไม่หายหมอต้องเอ็กซเรย์หัวสมองหมอต้องเอ็กซเรย์ในร่างกายหมอต้องเอ็กซเรย์ทั้งลูกตาเพราะไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ภาพปกติ ก็กลับไปหาหมอ บอกว่าหมอคะ ขออนุญาตไป GTO ได้ไหมหมอก็งงค่ะว่า GTO คืออะไรทำไมถึงต้องไป หมอบอกว่าไม่ได้เธอต้องเอ็กซเรย์หมอเลื่อนให้หนูได้ไหมหมอก็บอกไม่ได้ รู้ไหมคะว่าทำอะไรขึ้นเดินคุยกับหมอค่ะ ฉีกใบนั้นเลยค่ะหมอไม่เลื่อนใช่ไหมหนูเลื่อนหมอเอง ไม่แล้วก็ตั้งแต่นั้นไม่เคยกลับไปหาหมออีกเลยนะฉีกใบนัดนั้นเลยค่ะเอ็กซเรย์ทุกอย่างฉีกออกหมดเลย แล้วก็นั่งรถมา GTO ปากเกร็ด แล้วการที่มานะคะ แลกกับชีวิตเช่นเดียวกัน เราก็ล้มอีกรอบหนึ่งหัวนกพื้นอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ ลุงคนที่เลี้ยงเราอะค่ะ พอมาถึงปากเกร็ดอะค่ะก็เสียชีวิตเพราะว่าเราบอกลุงว่า ครั้งนี้ลูกไม่ตายตามที่ลูกตั้งใจไว้ลุงรอลูกนะ เดี๋ยวลูกกลับมารับเพราะว่าลุงนอนอยู่โรงพยาบาลมิตรภาพสระบุรี ลุงก็บอกพยักหน้าเพราะว่าลุงใส่ท่อหายใจทั้งหมดพยักหน้าบอกว่ารอหลานพยักหน้ารับรู้ ก็ขึ้นมาถึงปากเกร็ดอะค่ะ 6 โมงเช้า โรงพยาบาลโทรมาบอกว่ากัญญารัตน์ใช่ไหมใช่ค่ะตอนนี้ลุงเสียชีวิต ยืนอึ้งไปเลยว่าเอ๊ะ จะกลับไม่กลับกลับไม่กลับแต่ก็ตัดสินใจคิดอยู่คำเดียวว่าเกิดมาไม่เสียชาติเกิดในเมื่อกูจะตายอยู่แล้วอะขอให้ได้รู้จัก GTO เนี่ยเถอะมันคืออะไร ไม่กลับไปหารับไม่รับลุงนะบอกพยาบาลบอกว่า รอหนู3 วันเดี๋ยวหนูกลับไปรับศพแล้วเซ็นสัญญาเซ็นเอกสารเพื่อรับศพกลับบ้าน อบรม GTO เข้ามา GTO คนแรก6 โมงเช้า แล้วระหว่างที่นั่งอะค่ะไม่สามารถนั่งอย่างทุกท่านได้หรอกค่ะ เพราะหนึ่งเรารถชนใช่ไหมคะรถคว่ำใช่ไหมคะ แล้วก็ห้องแอร์แบบเย็นจัดเย็นแบบหนาวมากไม่สามารถที่จะนั่งแบบนี้ได้แต่ไม่บอกใครเลย ยึดคำเดียวว่าไม่เสียชาติเกิดก็อยากรู้พอหลังจากที่อบรมไปอะค่ะประมาณ ค่อนวัน4 โมงเย็น4 โมงเย็นเกิดอะไรขึ้นเพราะเป็นคนติดน้ำอัดลมแล้วลงแดง แล้วลงแดงจะอยู่ไม่ได้จะออกห้องและหนาวจัดทำไม่ได้จะเอายังไงดีคุยกับตัวเองตีกับตัวเองทำยังไงดี แต่มันคำพูดเดียวคำนั้นน่ะมันก็ยังจึ๊กเข้าไปอีกว่าไม่เสียชาติเกิด ก็ทำกิจกรรมไปแล้วก็วันนั้น ก็ไม่ได้กินน้ำอัดลมเลยไม่ได้กินน้ำอัดลมเลยแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บพอเข้าถึงกิจกรรมที่คุณพ่อทำนะคะ เปลี่ยนความคิดทันทีค่ะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความรู้สึกทันที เพราะจำได้แค่กิจกรรมเดียวที่นั่งหลักสูตร GTO เพราะร่างกายสุขภาพที่ไม่ดีจำได้อันเดียวพอหลังจากที่จำได้อันเดียวเสร็จปุ๊บอะค่ะ เกิดคือหลังจากที่เสร็จปุ๊บอะค่ะใช้ระยะเวลา19วันเต็มๆที่นับจากจบ GTO 19 วันเต็มจากที่เคยเป็นผู้ป่วยตลอดระยะเวลา12ปีค่ารักษาหมดตลอด7วันอยู่โรงพยาบาล5วันหลังจากนั้นใช้ระยะเวลา19วันค่ะไม่เคยหาหมอไม่เคยจ่ายตังค่าหมออีกเลยอันนี้คือสิ่งที่หลังจากที่ได้ GTO นะคะแค่ กิจกรรมเดียว พอเสร็จปุ๊บอะค่ะแบบนี้ค่ะกลับไปอยู่บ้าน แต่ระหว่างที่กลับไปอยู่บ้านค่ะรู้สึกว่าจิตใจยังไม่เข้มแข็งพอที่จะต้องรักษาแดนจิตแดนใจสุขภาพตัวเองจะทำยังไง ก็เลยเกิดขึ้นความคิดตัวเองว่าฉันต้องกลับมาเป็น leader แต่ไม่รู้หรอกค่ะว่า leader คืออะไรทำยังไงก็มาเพราะจำได้แค่กิจกรรมเดียวนั่งทำได้กิจกรรมเดียวพอหลังจากที่เข้ากิจกรรมมาค่ะ ตอนที่เรานั่งฟังเหมือนที่ทุกท่านนะคะมีพี่คนหนึ่งอะค่ะชื่อพี่นักรบเขาบอกว่า พี่นักรบติด น้ำอัดลมเช่นเดียวกันติดบุหรี่เช่นเดียวกันแล้วก็พี่วัน leader คนหนึ่งอะค่ะแต่ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ท่านบอกว่าการที่เรามาเป็น leader จะช่วยเหลือญาติพี่น้องหรือว่าอานิสงส์ผลบุญนะคะส่งญาติพี่น้องแล้ววันที่มูมูตัดสินใจมาเป็น leader วันนั้นเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น แม่เข้าโรงพยาบาลทันทีกระดุกกระดิกไม่ได้เลย ทั้งๆที่เรานั่งรถเพื่อจะมาสอบ มาเป็น leader นะคะแต่ด้วยความได้ยินที่พี่ leader คนนั้นแชร์และแบ่งปันนะคะก็เลยคิดว่าการที่มาครั้งนี้ค่ะ แม่จะต้องหายดีขึ้นพอหลังจากที่มูมูตัดสินใจบอกพ่อว่าลูกไม่กลับนะแม่อยู่กับหมอ แม่อยู่กับหมอแม่ต้องดีขึ้น ลูกกลับไปลูกช่วยไม่ได้เพราะลูกไม่ใช่หมอ ขอมาเป็นลีดเดอร์ 3 วันพอ แล้วเสร็จปุ๊บ ก็ขึ้นมาแบ่งปันแบบนี้ค่ะ เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น 4 โมงเย็นค่ะ หมอก็หาสาเหตุแม่ไม่เจอแล้วแม่ก็ลุกได้กลับบ้านได้ปกติเลย อันนี้คือทำให้ตัวเองมีแรงบันดาลใจที่จะกลับมาเป็นลีดเดอร์ตลอด ตั้งแต่รุ่น 59 จนถึงรุ่น 99 มีรุ่นเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้มา เพราะว่าเนื่องจากที่ติดภารกิจกับผู้ใหญ่เท่านั้นเอง แล้วสิ่งที่มูมูก็คือตอนนี้ก็คือไม่ป่วยอีกเลย สุขภาพดีแบบ 100% ไม่เคยหาหมออีกเลย ตั้งแต่หลังจากที่จบ GTO ก็คือทำให้เราเปลี่ยนความคิดเปลี่ยน mindset ทั้งหมดเลย เพราะว่าคิดเองว่าหลังจากที่คุณพ่อสอนคิดเองเปลี่ยน mindset เอง ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตนเอง ก็สิ่งนี้เนี่ยค่ะก็คือมันส่งผลกระทบว่าถ้าเราป่วยคนนึงค่ะ ทุกคนในครอบครัวเราก็ป่วยหมด ส่งผลกระทบครอบครัวไม่พอญาติพี่น้องทั้งหมด ก็คือต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีให้หมดอะค่ะ ถ้าใครป่วยก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่าส่งผลกระทบให้กับทุกคนมูมูก็จะแบ่งปันประมาณนี้ค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ